อาหารเพื่อสุขภาพที่ต้องกินให้ได้อันดับ หก ฮ่วยซัว ฮ่วยซัวนั้นนะคะเขาก็มีสารที่สำคัญนะคะที่ช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์มะเร็งนั้นแพร่กระจาย หรือเพิ่มจำนวน ปกป้องผนังกระเพาะอาหาร และป้องกันโรคมะเร็ง การกินฮ่วยซัวที่มีเส้นใยอาหารนะคะ คู่กับไข่และนมที่มีกรดทอริน หรือปลา กุ้ง และหอย จะช่วยบำรุงตับและหัวใจ ช่วยลดคอเลสเตอรอล แต่หากกินฮ่วยซัวนะคะ ที่อุดมไปด้วยแป้ง คู่กับชาเข้ม หรือผลไม้ที่มีสารแทนนิน สารทั้งสองชนิดนะคะ จะรวมตัวกัน กลายเป็นลิ่มที่ย่อยยาก ผู้มีแก๊สในกระเพาะอาหารไม่ควรกิน เพราะจะทำให้กระเพาะและลำไส้นั้นปั่นป่วนได้ค่ะ